แมนยูหนึ่งร้อยแปดสวัสดีครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ มากกว่าแค่ พี อาร์ สื่อดังเชื่อรุดฟานนิตรอย สร้าง Impact สูงให้กับแมนเชสเตอร์ นักข่าวคนดังนะครับ เผยการที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้รุดฟานนิตรอยนะครับ มาเป็นสตาฟโค้ชจะสร้างผลกระทบต่อทีมอย่างสูง มากกว่าแค่มาประชาสัมพันธ์อย่างข่าวฮือฮา เดวิดแมคดอนเนล นักข่าวคนดังกล่าวกับไมเนอร์ว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รุดฟานนิตรอยมาร่วมงานสตาฟเป็นผลดีมากกว่าแค่มาสร้างข่าว พี อาร์ การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้อดีตกองหน้าอย่างรุดฟานนิตรอยนะครับมารับงานสตาฟโค้ช นั้นเป็นมากกว่าการประชาสัมพันธ์ในยุคการบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟ จากการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจบฤดูกาลที่แล้วด้วยการยิงไปเพียง ห้าสิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งต่ำที่สุดนะครับในครึ่งบนของตารางกองหน้าของพวกเขาสามารถทำได้ดีขึ้นแน่ ด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการแนะนำจากปรมาจารย์ในการทำประตู ในเงื่อนไขสัญญาใหม่นะครับของเอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือการปรับทีมสตาฟโค้ชของเขา ด้วยเบนนีแมคคาที่นะครับโค้ชกองหน้าไม่น่าจะกลับมาที่สโมสรในช่วงปรีซีซั่นหลังจากปฏิเสธโอกาสที่จะเข้าไปสืบทอดตำแหน่งต่อจากแบงกองคอมพานีที่เบิร์นลีย์นะครับความเชี่ยวชาญของฟานนิสเตอร์ลอยนั้นในการทำประตูอาจจะประเมินค่าไม่ได้สำหรับเทนฮาก ฟานนิสเตอร์ลอยนั้นคาดว่าจะเข้าร่วมทีมของโค้ชนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เมื่อผู้จัดการทีมชาวดัชนะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยกองหน้าระดับตำนานนะครับจะได้รับมอบหมายให้ดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของมาคัสแรชฟอร์ดและรัสมุสฮอยลุนนะครับออกมาท่ามกลางฟอร์มการเล่นที่ไม่เข้ากันของพวกเขา ข่าวถัดมาครับรอถกค่าตัวมาไตเดลิกนะครับ ตกลงย้ายร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สกายสปอร์ตนะครับสื่อเมืองผู้ดีนั้นระบุว่า มาไตเดลิกนะครับประการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับพร้อมย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและเหลือขั้นตอนให้สองสโมสรตกลงค่าตัวนักเตะกันเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีแผนที่คว้าตัวของเซนเตอร์ฮาล์ฟมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ และแรกเลยทีเดียวนะครับพวกเขานั้นสนใจเซ็นสัญญากับจาราดบรานเวตนะครับประการหลังทีมเอเวอร์ตันแต่ถูกทีมร่วมพรีเมียร์ลีกตั้งค่าตัวแพงโอเวอร์นะครับจึงทำให้ผีแดงนั้นหันไปหาตัวเลือกอื่นแทนจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวกับเดลิกอย่างต่อเนื่องกระทั่งเมื่อวันอังคารที่สองกรกฎาคมนะครับสกายก็ได้รายงานว่า นักเตะตกลงย้ายเข้าร่วมกับทีมกับผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากนะครับเจ้านายเก่าในทีมอาแจ็ก และจึงเหลือเพียงขั้นตอนรอให้สองทีมนั้นเจรจาในเรื่องของค่าตัวกันต่อไปครับ